สวัสดีครับกฤษณะล้วงลูกวันนี้ล้วงลึกชีวิตนักการเมืองเจ้าของฉายาวอลเปเปอร์คนดังสสสามสมัยจากจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์คนนี้ครับคุณศิริโชคโสภาครับสวัสดีครับคุณศิริโชคครับ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้มาเจอกันรอบสอง
รอบสอง
นะไฟล่าสุด <laughs> แบบนี้ครับพักหลังๆมานี่รู้สึกฮือฮาเหลือเกินนะฮะกับฉายาวอลเปเปอร์เนี่ย
ช่วง ช่วงหลังนี่งานเข้าเยอะหน่อยครับ
งานเข้าเยอะนะฮะ
ตั้งแต่ออกรายการของคุณกฤษณะคราวที่แล้วเนี่ย
ฮะ
ก็งานเข้าตลอดเลยครับ
หลายรายการเลยหลายรายการเลย แล้วเป็นไงฮะฉายานี้ถึงวันนี้นี่รู้สึกยังไงกับมันฮะวอลเปเปอร์เนี่ย
อ๋อรู้สึกภูมิภูมิใจเลยครับคราวนี้เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างฐานจากการเป็นวอลเปเปอร์ได้ขณะนี้ก็จะมีสสวอลเปเปอร์นะครับผมก็กลายมาเป็นผู้นำวอลเปเปอร์
นะฮะ ยกระดับฐานะเป็นผู้นำกลุ่มสสวอลเปเปอร์
ใช่ใช่ ครับขนาดมีหนังสือพิมพ์เนี่ยไปเขียนเลยนะครับว่าขณะนี้ขั้วอำนาจของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแบ่งออกมาเป็นสามขั้วแล้ว
นะฮะ ขั้วอะไรบ้างฮะ
จากเดิมมีกลุ่มผลัดใบใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่ม
ฮะ ทศวรรษใหม่
ทศวรรษใหม่อันนี้เป็นกลุ่มวอลเปเปอร์
โอ้โหนี่เป็นขุมกำลังหลักอีกขุมหนึ่งเลยนะฮะ
เป็นขุมกำลังหลักขึ้นมาเลย
ของพลังทางการเมืองภายในประชาธิปัตย์
ใช่ครับเขาเขียนถึงขนาดนั้นเลย
แล้วฮะ แล้วยิ่งเป็นขนาดนั้นเลยฮะ
จริงๆไม่ครับ
แล้ว นี่คือภาพที่ออกไปผ่านทางสื่อมวลชน
ภาพที่ออกไปทางสื่อมวลชน
โอ้แต่ดูยิ่งใหญ่อ่ะ
จริงๆไม่
คือด้านหนึ่งดูโหประกบนายกตลอดเลยไม่ว่าจะไปตรงไหนจุดไหนนี่ไม่เคยหลุดช็อตหลุดเฟรมเลยอ่ะ นับครั้งได้เลยเนี่ยว่า
พอดีการตลาดดีครับ
แล้วฮะอ๋อนี่คือการตลาด
การตลาดครับวิสัยทัศน์การตลาดดีมุมกล้องได้ดีครับ
เออ ก็แสดงว่ายังไง โปรโมตตัวเองอยากดัง
ไม่หรอกจริงๆผมจริงๆมุมกล้องนี้มันมาจากการที่ผมเงี่ยหูฟัง เวลานักข่าวถามนายกเนี่ย
ครับ
เราก็มีความจำเป็นต้องฟังว่าเขาถามอะไร และนายกตอบอย่างไรนะครับเพื่อไปวิเคราะห์ต่อไปว่าตอบในแนวนี้มันดีหรือเปล่านะครับแล้วผมเองก็ได้เรียนรู้ด้วยเพราะว่าเราเราไปออกรายการเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบโต้ได้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับ
ของงั้นที่ไปยืนอยู่ข้างหลังไม่วอลเปเปอร์เนี่ยไปเก็บข้อมูลไปฟังข้อมูลว่านายกพูดอะไร
ใช่ใช่ครับ
จะชี้แจงโอเคไหมอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมเวลาไปออกรายการ
อ๋อ
ผมก็ต้องพูดในทิศทางเดียวกับท่านนายกนะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบโต้และหักล้างตามเหตุและผล
ครับ อ๋อ
นั่นคือการที่เรามีประสบการณ์จากการฟังนายกให้สัมภาษณ์อยู่ตลอดเวลา
แล้วต้องเป็นคุณศิริโชคคนเดียวไม่ไม่มีเลขานิพนธ์พร้อมพันธ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือ
คือคือตรงตรงนี้ก็ไม่
คุณสุเทพ
ไม่ได้ปิดช่องให้คนอื่นนะครับไม่มาแต่เพียงแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าจะมาหรือไม่มา
ฮะ เลยฮะ
ท่านนายกเขาท่านนายกฟรีสไตล์อยู่แล้วครับ
อ๋อแต่คุณศิริโชคเนี่ยมาทุกครั้งไม่เคยขาด
ก็มีความก็มีความจำเป็นเพราะว่าก็ช่วยกันมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้ว
เกือบทุกครั้งแหละ อ๋อครับ
นะครับพอมาเป็นรัฐบาลเนี่ยผมก็ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องสนับสนุนการทำงานของท่านนายกในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับงั้นนี่คือฉายาที่ภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจ
ไม่ใช่ประชดนะเนี่ย
ไม่ประชดเลยครับเดิมนี่อาจจะมีความรู้สึกเอ้ยทำไมเป็นวอลเปเปอร์
เออใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมครับแต่ว่าผมคิดว่า ถ้าเราสามารถทำให้ของที่มันดูแล้วไม่ดีเนี่ยเป็นเป็นของดีได้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างเช่นโอท็อปเนี่ยสินค้ามันดูไม่ดีเราทำ
อืม ครับ
packaging ให้มันดีเนี่ยมันก็ขายเมืองนอกได้
เลโกอินเตอร์อะไรเงี้ยนี่ก็เหมือนกันฉายานี่ก็เหมือนกัน
ก็ go inter ได้ เหมือนกัน ครับอย่าไปอายกับฉายาเหล่านี้ครับพยายามทำ packaging ให้มันดีแล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ
เออ นี่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าตอนแรกก็อายๆเขินๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ก็นิดหน่อยครับคือแรกๆก็มีความรู้สึกว่าไปยืนข้างหลังมันดีไหม
อืม
<laughs> คนมันด่าว่าเป็นวอลเปเปอร์นะครับแต่เราก็เราก็ชี้แจงให้สังคมได้รับทราบว่ามันมีความจำเป็นนะครับเพราะนายกเนี่ยเดินไปไหนคนเดียวคนก็ด่าว่าเออทำไมไม่มีพรรคพวก
ใช่ไหม เออ ไม่มีลูกน้องไม่มีใครบริวารนี้นะ
ครับ พอมีบริวารก็หาเป็นวอลเปเปอร์เราก็ชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้ววอลเปเปอร์มันมีหน้าที่จริงๆ
เออ อืม
ก็คือ เลขาส่วนตัวนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรียกให้มันแบบดูแล้วฮือฮาหน่อยก็คือวอลเปเปอร์
เป็นการตลาด
ครับ
เป็นมา marketing เงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าชาวบ้านเอ่อชาวบ้านเขาอย่างถามว่าวอลเปเปอร์แปลว่าอะไร
อืม เออได้ภาษาอังกฤษอีกภาษาอังกฤษวันละคำ
ได้ภาษาอังกฤษอีก วันละคำเลย
เออนะฮะที่จริงก็คือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยตามฐานะบทบาทคุณศิริโชคณขณะนี้ก็คือเป็น
ครับ เลขานุการส่วนตัว
นี่คือตำแหน่งเป็นเป็นทางการไหมฮะ
ไม่เป็นทางการเพราะว่าสสเนี่ยถูกข้อจำกัดในเรื่องของรัฐธรรมนูญว่า
ครับ
ไม่สามารถที่มาทำงานเป็นฝ่ายบริหารได้
อ๋อถ้าจะมารับตำแหน่งอย่างโฆษกเลขาธิการต้องต้องลาออกจากสสใช่ไหมฮะถือว่าเป็นตำแหน่งทางการเมืองมันทับซ้อนเนี่ย
นะครับ ต้องลาออกจากการเป็นสสครับ ใช่ใช่ครับ
ที่ตามกฎหมายปัจจุบันนี้
ตามกฎหมายปัจจุบันซึ่งซึ่งมันมีความไม่ชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่มีใครกล้าที่จะตั้งเข้าไป
อ๋อ อืม ครับ
เพราะกลัวว่าครม.เนี่ยจะทำผิดกฎหมาย
อ๋อครับแต่เนี่ยก็
เพราะว่าทุกทุกตำแหน่งเนี่ยครม.ต้องมีมติไงครับ
อ๋อครับแต่นี่คือบทบาทฐานะหน้าที่โดยตรงของคุณศิริโชค
ใช่ครับโดยตรงนะ
คือเลขานุการส่วนตัว
ส่วนตัวครับ
แต่ถึงขั้นส่วนตัวส่วนตัวด้วย
ไม่ถึงขั้นนั้นครับท่านก็มีมีโลกส่วนตัว
นะฮะ อ๋อนะฮะ
ผมนี่ก็แค่อยู่ที่ทำงาน นะครับไม่ได้เข้าไป
จะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายที่บ้าน
เลขานุการส่วนตัวคำว่าส่วนตัวนี่คือต้องทำอะไรดูแลอะไรบ้างให้กับนายกอนุทินนะ
ส่วนตัวในส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหลักนะครับส่วนเรื่องเรื่องส่วนตัวนั่นท่านก็จะมีเลขาคนหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ
คอยดูแลให้อยู่ของผมนี่นี่จะเป็นเรื่องของเรื่องวิชาการเรื่องตอบโต้ทางการเมืองนะครับแล้วก็เรื่องสภาเป็นหลัก
อ๋อ ครับ อ๋อข้อมูลเชิงลึกข้อมูลลับลวงพราง
ใช่ใช่เชิงลึก รับลวงพรางใช่ครับ
เนี่ย
คือผมคิดว่าผู้นำนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องรับข้อมูล
อ่า ครับ อ่า
ที่ที่มาอย่างไม่เป็นที่มาจากช่องทางไม่ปกติ
ครับ
สมมติถ้ามาช่องทางปกติเนี่ยมันก็ก็รับอยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่ช่องที่ไม่ปกติเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ผู้นำต้องต้องรับทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับ
อ่า การไปหาข้อมูลแบบไม่เป็นทางการเนี่ย
ใช่ครับอย่างเช่นจากสสจากประชาชนจากข้าราชการเนี่ยซึ่งส่งมาอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
อ่า นี่ต้องผ่านคุณศิริโชคหรือเราก็ไปหาด้วย
ก็ ก็ส่วนใหญ่คนจะไม่กล้าเข้าไปหาผู้นำ
อ๋อเออ
นะครับเพราะมีความเกรงใจ
ครับ
ก็จะมาผ่านผม ก็ช่วยไปคุยกับนายกหน่อยว่าเป็นอย่างนี้
อ๋อ เราก็เลยรับข้อมูลเยอะจากหลายด้านเลย
ส่วนผม ครับ ส่วนผมนี่ก็มีหน้าที่เอาข้อมูลให้ท่านนายกได้เห็นส่วนคำตอบนี่อยู่ที่ท่านนายกเพราะว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ไม่มีความเห็นจะเป็นข้อมูลแบบดิบๆให้ท่านได้ดู
อ๋อ ข้อมูลดีเลยท่านครับมีเรื่องนี้มาครับนี่ครับคนนี้เป็นแบบนี้ฮะ
นะครับ เหมือนเวลาพากย์ฟุตบอลนะครับ
นี่จุมพลแบบนี้ครับนี่ท่านฮะ ปฏิบัติอย่างนี้ครับท่านครับอย่างนี้ฮะประมาณนี้
อย่างนี้ครับ คือเราเหมือนกับการพากย์ฟุตบอลคือพากย์อย่างเป็นกลางเอาข้อมูลทั้งสองทีมให้เห็น
เออ
ไม่ได้ลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
เอออย่างนี้ถ้าเราเอ็นเอียงเรายัดไส้หรือเราแบบใจไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ดีแน่นอนไอ้อย่างนี้แย่ครับแต่ว่าในฐานะที่ผมเป็นคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยผมจะให้ข้อมูลที่เป็นกลางที่สุด
แล้วนายก
แล้วก็ยุติธรรมทุกฝ่าย
เขาเชื่อ
ก็นายกเขาก็จะตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นายกเป็นคนที่รอบคอบนะครับ
อืม
ไม่สุ่มสี่สุ่มห้าและเป็นคนที่มี
ครับ
ปฏิภาณไหวพริบเนี่ยเหนือมนุษย์จริงๆเวลาเถียงกับนายกนี่เถียงยากมาก
แล้ว
เขาจะมีมุมที่สามารถที่จะเอาชนะเราได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง ไม่เคยชนะเลยเคยชนะไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเสมอ
เสมอ <laughs> เรื่องบอลที่ยิ่งใหญ่เลยเรื่องบอลเนี่ย
เรื่องบอลนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะ
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อไม่เฉพาะเรื่องงานเนี่ยนะฮะ
ครับล่าสุดนี่ยังถกเถียงกันเรื่อง เอ่อเรื่องสงครามวอเตอร์ลูเลย
นะฮะไปสมัยนโปเลียนเลยเหรอ
ถึงเรื่องนโปเลียนก็ไปนโปเลียนเลย
โอ้โหนี่คุยเรื่องอะไรฮะเรื่องผบตรคนใหม่เนี่ยนะฮะ
คือคือ คือนายกก็บอกว่า เอ่อดูคอฟเวลลิงตันเนี่ย
ฮะ
ที่ตอนนั้นเป็นผู้นำทัพเจ็ดชาติเนี่ย
ฮะ
ที่เอาชนะนโปเลียนได้ที่วอเตอร์ลูเนี่ยคือจบที่อีตัน แล้วก็แล้วก็
นะฮะอ๋อศิษย์เก่าอีตันเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็
สถาบันเดียวกับนายกนี่นะฮะ
ใช่ แล้วก็ เหตุผลที่ชนะได้เนี่ยเพราะเอาความรู้ความสามารถ ที่ใช้ในในสนามหญ้าที่เขาเรียกเขาเรียกเอก้าพลาวของอีตันมา
ฮะ
ผมก็บอกว่าผมไม่เชื่อ เรื่องนี้มันต้องพิสูจน์กัน
โอ้นี่แบบคุยแบบส่วนตัวส่วนตัวมากเลยนะแบบคุยเหมือน
ครับ ปรากฏว่าพอพิสูจน์กันไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นเสียงล่ำลือเฉยๆ
ฮะ
เพราะว่าดูว่าเวลลิงตันเนี่ยก็มาเรียนอีตันได้ไม่นาน
ฮะ
แล้วก็ตอนที่เรียนก็มีความรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวรู้สึกไม่ชอบอีตัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยฟันธงว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเรียนรู้การรบเนี่ยมาจากสนามฟุตบอลที่อีตัน
อ๋ออาจจะไปแบบครูพระจำที่อื่นก็ได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเขาก็ได้
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีข้อมูลดิบมาอีกว่า
ครับ
สมัยนั้นอีตันยังไม่มีสนามฟุตบอล
พอจบเลย
นายกก็จะบอกว่าแต่ว่ามันมันมีสนามที่เหมือนกับสนามฟุตบอลก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเหมือนกันแต่มันก็จะมีประเด็นที่ถกเถียงกันไป
อ๋อ เออ อ๋อแบบนี้นะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาการอย่างนี้ครับทำให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น
นะฮะ อ๋อ